สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับหรั่งนะครับที่ช่องหรั่งรถตู้คัดเกรดนะครับผมก็วันนี้มา ช่วงบ่ายเลยนะครับช่วงเช้าพอดี พาลูกค้าดูรถตู้วิดีโอคอลนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ดูสายหน่อยนะครับคันนี้เลยนะครับเพิ่งอัปเดตล่าสุดนะครับช่วงเที่ยงนี้นะครับผมคันนี้หลุดจองนะครับ หลุดจอง1คันนะครับเป็น รถตู้ Commuter ปี 2017 นะ ราคาเพียง 769,000 บาทนะครับผมจัดไฟแนนซ์ราคานี้ได้เลยนะ แล้วก็ ปี 17 ด้วยนะครับ 3.0 ด้วยนะครับเลขไมล์เพียง 55,000 กิโลเท่านั้นหลุดจองนะด่วนเลยนะครับลูกค้าท่านไหนมองหารถตู้ Commuter นะราคาเบาๆนะครับไมล์น้อยๆนะคันนี้เลย แนะนำเลยนะครับก็ก่อนอื่นเลยฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้หารถตู้สวยๆดีๆให้ลูกค้ามาดูอีกนะครับ ก็วันนี้นะเราอยู่ที่โกดัง3เลยนะครับโกดังเก็บรถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่นี่ ก็วันนี้เดี๋ยวพาลูกค้าดูตัว Commuter 3.0 ก่อนเนาะ ก็คันนี้นะครับได้ไฟนะครับ multi-reflector นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะ นี่ไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผมคันนี้ปี 17 นะ ถือว่าราคาสวยเลยนะครับ 769,000 เท่านั้นนะไมล์เพียง 50,000 กิโลเท่านั้น ลูกค้าคันนี้ถือว่าสภาพสมบูรณ์สวยเลย นี่ตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบดำเงานะครับ ดำเงาแบบวิ้งวิ้งหน่อยๆนะ สวยอยู่นะครับคันนี้สวยเลย คันนี้นะครับเข้ามาปั๊บนะลูกค้าจองปุ๊บเลยนะครับแต่ว่าลูกค้าติดเรื่องตัวรายได้นิดหน่อยนะครับผมก็นี่ก็หลุดจองมาแล้วก็เลยรีบมารีวิวให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ยางนะปี 2020 นะครับผมเป็นกู๊ดเยียนะ แม็กเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับคันนี้ อยู่ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนนะครับ นี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะตัวยางนะครับ ภายในนะครับ สวยกิฟเลยสวยกิฟเลยคันนี้ นี่มีการล้าง1รอบแล้วนะครับคันนี้ล้างแล้วนะครับไมล์ 55,000 กิโลเท่านั้น ภายในนะครับถุงบังแดดข้างนู้นนะยังไม่ได้แกะเลยนะครับความใหม่นะ ม่านเมินมีทุกบานนะครับตรงกระจกนะม่านมีทุกบานนะฟิล์มติดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม คันนี้มีเก็บงานเพิ่มเติมเสร็จหมดแล้วนะครับคันนี้พร้อมขายมากๆนะ เพราะว่าคันนี้ลูกค้าจองเนาะลูกค้าจองทางร้านก็จะรีบ นำไปปรับสภาพให้เร็วที่สุดนะครับคันนี้ก็ปรับสภาพเรียบร้อยหมดแล้วนะ นี่สวยเลย เหลือล้างทำสปาอีกรอบนึงนะครับก่อนส่งมอบเท่านั้นเองนะนี่ เมคองเมคอาร์ตนะครับอยู่ครบหมดนะครับลูกค้า เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะครับตรงนี้ให้ดูชัดๆนะครับ เมคอาร์ตอยู่ครบหมดนะตรงนี้นะ ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยนะครับ 0986276862 นะครับ 0986276862 นะครับ รอยน็อตนะครับ ไม่มีแกะไม่มีไขเลยคันนี้ถือว่าสวยๆเลยลูกค้า ถือว่าสวยๆเลยนะครับ ก็ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านเลย คันนี้ถือว่าบริการกัน เต็มที่เลยนะครับ คันนี้ไม่นานนี่จองแน่นอนนะครับบอกเลยว่าไมล์ 50,000 นี่หาได้ยากมากๆนะครับสำหรับ Commuter นะ อันนี้ ด้านหลังนะครับก็มี โลโก้โตโยต้านะครับสีโครเมียมติดมาเรียบร้อยนะครับ นี่ยังอยู่เหมือนเดิมนะนี่ ภายในนะครับ สวยในระดับหนึ่งแล้วนะครับอย่างที่แจ้งไปเนาะมีการล้างปรับสภาพมาแล้ว1รอบนะครับผม น็อตเนิร์ดนะครับด้านหลังไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีแกะกันเลยนะ นี่ไม่มีแกะกันเลยเมคองเมคอาร์ตขอบประตูหลังนะครับอยู่ครบหมดนะ นี่ น็อตโช้คนะไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะโช้คนี้ยังเป็นโช้คเดิมของศูนย์โตโยต้าอยู่เลย ลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจติดต่อมาด่วนเลย 0986276862 นะครับ แอดไลน์นะครับขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคันนี้ รีบเลยนะครับเพิ่งหลุดจองสดร้อนๆเมื่อเที่ยงนี้เลยนะเดี๋ยวรีบลงเพื่อให้ลูกค้าดูเลยนะคันนี้ สวยจริงนะครับ นี่ภายในนะครับ ภายในนะกิ๊บกิ๊บเลยนะครับคันนี้ภายในกิ๊บจริง นี่เบาะเบอะสวยเนียนกิ๊บเลย คันนี้นะครับเดี๋ยวพาดู ทั้ง3โซนเลยนะครับนี่เบาะแน่นๆตึงๆเลยนะครับ นี่เบาะแน่นๆตึงๆเลยนะม่านมีทุกบานนะนี่แจ้งเลยม่านมีทุกบานนะครับ ไม่มีเอาออกไปไหนนะครับลูกค้ามายังไงเราให้ลูกค้าอย่างนั้นเลยนะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับใช้งานได้ปกติหมดทุกจุดเลย นี่ สวยนะครับคันนี้ ถ้าไม่ติดเรื่อง ในส่วนของตัวเครดิตนะลูกค้าเคสนี้ผ่านแน่นอนนะครับ ทำสปาห้องเครื่องทำสปาภายในภายนอกเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ปรับสภาพอีกหนึ่งรอบนะครับวันที่ลูกค้าแจ้งรับรถนั่นเองนะเราจะมีการล้างทำสปาอีกรอบหนึ่งชุดใหญ่เลยนะ นี้ทำความสะอาดหมดแล้วนะรอยน้องรอยน็อตข้างประตูนะครับอยู่ครบหมดนะเมคองเมคอาร์ตขอบประตูอยู่ครบหมดครับ สวยจริงๆนะคันนี้ลูกค้า เดี๋ยวถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ดูนะครับแอดไลน์มาสอบถามได้เลย นี่ตัวแผ่นเพจนะครับปี 2017 นะครับผม ปี 17 นะครับ นี่น็อตนะครับตรงประตูตรงเครื่องยนต์นะไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะนี่ทำสปาเรียบร้อยนะสวยใสกิ๊กเลยนะครับสำหรับตัวเครื่องยนต์นะฝุ่นสักนิดยังไม่มีเลย เราค่อนข้างพิถีพิถันนะครับในการทำความสะอาดนะสปานี่ 100% แน่นอนนะครับฝุ่นสักนิดก็ไม่มีแน่นอน นี่สวยกิฟเลยลูกค้าคันนี้พร้อมขายมากๆนะครับ จองปั๊บรับปุ๊บได้เลยนะคันนี้ถือว่าพร้อมเลย ซีดงซีดีนะครับเครื่องส่งเครื่องเสียงมีมาครบหมดแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะครับ ขาดแค่กล้องหน้าอย่างเดียวนะครับสามารถซื้อติดเพิ่มได้เลยสายเราไม่เอาออกให้นะครับผม ตัวสำเนาเล่มนะครับ ให้ดูสำเนาเล่มนิดนึงนะครับ ให้ดูสำเนาเล่มนิดนึง อันนี้นะครับ นี่สำเนาเล่มมีครบนะครับผม เลขทะเบียน3490นะครับปี2017นะครับผม นี่ สวยเลยภาษีเราต่อให้นะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะภาษี ต่อให้ถึงปี66แน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดู ด้านหน้ากระโปรงนิดนึงนะครับลูกค้า ท่านไหนนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะสามารถติดต่อเบอร์หรั่งได้เลย 0986276862 นะครับ หรือสะดวกนะครับเข้ามาดูรถนะครับจัดไฟแนนซ์ได้เลยที่ร้านนะเรายินดี standby ให้ลูกค้าทั้งหมดนะครับผม น็อตเนิร์ดนะครับ เดิมหมดนะครับตัวนี้เครื่อง 3.0 นะเครื่องเดียวกันกับตัว เครื่อง 3.0 เครื่องเดียวกันกับ Vigo นะ Vigo นะเครื่องดีเซลเลย แน่นอนความอึดความแน่นนี่เต็มที่แน่นอนนะครับสำหรับเครื่องยนต์นี้นะ คันนี้น็อตเนิร์ดนะครับหน้ากระโปรงเดิมหมดนะครับไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวแน่นอนอันนี้กล้าการันตีเลยนะ นี่น็อตเนิร์ดนะครับไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีแกะเลย เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนิดนึงนะ เมคอัพอยู่ครบนะครับ เลขตัวถังนะครับอยู่ด้านหน้ากระโปรงเลยก็มีครบเหมือนกันนะครับไม่มีตรงไหนที่ขาดเลยนี่เครื่องยนต์ นะครับ เงียบนิ่งมากๆนะวันนี้บอกเลยว่าน่าใช้จริงๆนะครับสำหรับตัว 3.0 นะไมล์ 50,000 เท่านั้นนะใช้งานยาวๆนี่สบายเลยลูกค้าสบายเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าเครื่องยนต์อีกรอบนึงนะสำหรับตอนสตาร์ทเครื่องนะครับผม เดี๋ยวให้ดูหน้าเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทเครื่องนิดหนึ่ง นี่นะครับ ไม่มีควันไม่มีละอองในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องกระเด็นเลย นี่กิ๊บๆเลยนะครับคันนี้ ใหม่กิ๊บเลยนะครับ คันนี้บอกได้เลยว่า ต้องรีบจองเลยนะครับด่วนเท่านั้นนะครับต้องด่วนเท่านั้น ราคานะครับจบอยู่ที่ ราคาจัดไฟแนนซ์นะครับจบอยู่ที่ 769,000 บาท ถ้าเกิดซื้อสดนะครับจะมี VAT เพิ่มเติมแต่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับจะมี VAT เพิ่มอยู่ที่ 7% นะแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับลูกค้า ก็ในส่วนอื่นๆนะครับลูกค้าติดตรงไหนนะ อยากดู รถเพิ่มเติมยังไงติดต่อมาที่เบอร์หรั่งได้เลยนะครับผมหรือ add ไลน์ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้หารถตู้ไม้น้อยสวยดีๆแบบนี้มาให้ลูกค้าดูกันอีกนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากๆครับ